สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สอง ที่น่ารักทุกคน มาพบกันอีกแล้วในวิชาภูมิศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ทวีปแอฟริกา ในคลิปที่แล้วคุณครูสอนในเรื่องของลักษณะของทรัพยากรธรรมชาติของทวีปแอฟริกาไปแล้ว ในคลิปนี้คุณครูจะสอนเรื่อง ลักษณะประชากรของทวีปแอฟริกาค่ะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ทวีปแอฟริกามีประชากรประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านคน หรือประมาณร้อยละสิบเจ็ด ของจำนวนประชากรโลก ซึ่งมากเป็นอันดับสองของโลก รองจากทวีปเอเชียนะคะ ต่อมาเป็นการตั้งถิ่นฐานและการกระจายตัวของประชากรค่ะ บริเวณที่มีประชากรตั้งถิ่นฐานหนาแน่นมากที่สุดในทวีป ได้แก่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ เช่น ที่ราบลุ่มน้ำไนล์ ที่ราบลุ่มน้ำไนเจอร์ หรือบริเวณที่ราบชายฝั่งค่ะ ต่อมาเป็นบริเวณทะเลทรายหรือป่าดิบชื้นเนี่ย จะมีประชากรอาศัยอยู่เบาบาง ยกเว้นบริเวณที่มีแหล่งน้ำใต้ดินในทะเลทราย หรือโอเอซิสนะคะ จะมีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น เนื่องจากมีความอุดมสมบูรณ์ และมีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการบริโภคค่ะ จากตารางนะคะ จะพบว่าภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกมีจำนวนประชากรมากที่สุด เนื่องจากมีพื้นที่กว้างใหญ่ มีที่ราบสูงที่มีอากาศอบอุ่น เหมาะกับการเกษตรกรรมและตั้งถิ่นที่อยู่อาศัยค่ะ ส่วน ภูมิภาคแอฟริกาใต้มีจำนวนประชากรน้อยที่สุด เนื่องจากมีเนื้อที่เล็กกว่าภูมิภาคอื่นๆ ซึ่งประชากรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอาศัยอยู่ในเขตชนบทนะคะ ต่อมาเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประชากรนะคะ ปัญหาด้านประชากรของทวีปแอฟริกาคือการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของประชากรวัยเด็กที่มีอัตราการเกิดสูง เนื่องจากสาเหตุหลักคือการต่อต้านการคุมกำเนิดและความเชื่อทางศาสนาค่ะ จากพีระมิดประชากรนะคะ ในปัจจุบันมีลักษณะเป็นพีระมิดแบบฐานกว้าง ในอนาคตมีการคาดการณ์ว่าฐานพีระมิดจะแคบลง ซึ่งแสดงถึงประชากรวัยเด็ก เพิ่มจำนวนช้าลง และมีประชากรวัยสูงอายุมากขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับลักษณะประชากรของทวีปแอฟริกา ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ